แมวอย่างเดียวมันจะเบื่อ
เดินได้เลยเล่นสนุก ตอนนี้เรามาถึง
สวนสัตว์สวีเวอร์
ไม่ใช่สวนสัตว์ชื่อเดรัจฉานแล้วเป็น mini zoo นะคะ อยู่ที่รามอินทรานี่เองโอ้ตื่นเต้นไหม จะเป็นการมาสวนสัตว์ครั้งแรกในชีวิตของช่อคามเลยนะคะช่อคามจะได้เจอสัตว์แปลกๆที่ไม่ใช่แมวกับหมาแล้วนะครับแล้วก็ไม่ใช่จิ้งจกด้วยนะครับ
ชอบไม่เอาตุ๊กแกนะ
เดี๋ยวไปดูกันนะว่าน้องจะตื่นเต้นขนาดไหนเอาไปกัน
เราเข้ามาในนี้ได้ยังเลยคะมา
ไปได้เลยค่ะ ตัวอะไรคะ หูปลายักษ์ ปลาเป็ดสวยมาก โอ้ช่อคามเพิ่งเห็นสัตว์เป็นครั้งแรกเฮ้ยตื่นเต้น น้องชี้อยากดูโน้นเหรอ
มาขอให้จับมันได้ด้วยอ่ะ
อ๋อมันเชื่องอ่ะ
เชื่องตัวเดียวเหรอครับ
เชื่องตัวเดียว
มันกัด
ตัวอื่นกัดนะแฮเล็งดีๆนะว่าตัวไหนที่เชื่องนะ
ตัวไหนคะตัวไหนคะ
ตัวไหนคะจำได้เปล่าตัวที่เชื่องตัวไหนคะ เฮ้ยป้าชอบคำชี้ใหญ่เลยอะ ชอบคำชอบสวนสัตว์อะถ้าใครอย่ากัดนกนะลูกอย่ากัดนก
มันกัดเรา
อ๋อ
ฉันไม่ได้กัดมันนกกัดเรา
เหรอคะ
ขอจ้าขอจ้า
มันพูดได้ด้วยปะเฮ้ยช่อคำกำลังพูดกับนกอยู่
ขอจับตัวนี้มันเชื่อเชื่อเชื่อ
มันเชื่ออะไรหรอกมันเชื่องไม่ใช่มันเชื่อ ปลาก้างพระร่วงให้เห็นเปล่าลูกเห็นไหมเห็นไหม มาถามจริงใส่ทำไมเนี่ยอีแว่นเนี้ยลูกมันคือเฟสชิลอะหนูใส่แต่แว่นไม่ใส่กันมาลูก
นี่ไงอะไรเต่าเต็มเลย
เฮ้ยจริงด้วย
ฉันเงียบไม่ได้เลยนะนี่มันตื่นเต้น
เงียบไม่ได้มันตื่น
ไม่กล้าเว้ย
โอ้ยเจ๋งมากเลยอ่ะ
เขาได้ไหม เขาปล่อยอย่างนี้เลยเหรอ
คือนั่นน่ะสิเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะปล่อยตัวอะไรออกมาอีกหรือเปล่าเริ่มกลัวแล้ว
มันมีตัวอะไรแฝงเข้ามาหรือเปล่ามากกว่า
ไม่รู้แต่ตอนกลัวว่าจะวิ่งไม่ทันกลัวว่าจะวิ่งไม่ทัน
นั่นไงตัวที่น่ากลัว
มาก็กลัวด้วยแหละ
จริงป่ะเนี่ย
ตัวปลอมตะกี้ฉันแอบมองมาก่อนถ้าเจอตัวจริงนี่คือขอออกคนแรกลูกเลิกลืมเลย เต่ามาแล้วลูกเต่ามาแล้ว
เฮ้ยเต่าตัวนั้นมันตามเรามานะ
เฮ้ยจริงด้วย
เฮ้ยจับตัวนี้ไปจับตัวนี้เร็ว
มันตามเรามา อะไรป้ากลัว
จับตัวนี้ไงก็เดี๋ยว
อ๋อให้ลูกจับเต่าจริงๆเหรออ๋อพี่เขาเอาอาหารมาให้มันกิน
บ้าง
เออนี่ไงพี่เอาอาหารนี่
นี่ไง
ช่อคำอยากจับไหม
ไปเปล่า
ช่อคำจับเต่าไหมหมามาถ่ายรูปให้นะ
เนี่ยกลัวกลัวกลัว
กลัวยังเออโอเคต่อเต่าครับนี่คือต่อเต่านะครับลูก
ยายนกอย่างนั้นไม่ได้ จระเข้ขาว
ป้าช่อคามชอบมากเลยป้าระวังช่อคามตกลงไปในจระเข้นะจับไว้ดีๆนะเราเอาหมูมาให้จระเข้กินเลยนะอย่างนั้นอ่ะ
อยากให้น้องโดนกิน
ไม่อยากให้น้องโดนกิน แล้วคนนี้อะไร
แมวอย่างเดียวมันจะเบื่อมาก
เออมาเดินได้เดินเล่นสนุก
ขอจับเลย
คุณมีเสื้ออะไรใส่อย่างนี้ไหม
อ้าวช่อแฮอยากจับ
จับแล้วจับค่อยๆจับนะครับเพราะบางทีเขาตกใจเขากัด
ค่อยๆจับนะลูก ค่อยๆจับนะ
ช่อคำอยากจับด้วยเหรอชี้ใหญ่เลยอยากจับด้วยช่อคำด้วยไหม
เห็นยัง มันจะร่วง
เมื่อกี้น้องชี้น้องอยากจับไหม
จับตัวนั้น
จะกล้าจับเหรอช่อคำรู้เรื่องไหมน่ะ
ได้จับตัวนั้น
จับดีๆนะจะกล้าเปล่าหดนิ้วเลยให้ดิขาหดไปเลย
ดูดิกลัวดูดิดูหน้าดิ ข้าไม่กล้า
ใครกล้า เห็นแล้วจะทำเหมือนชี้อยากจับ
ไป
แต่แบบสั้นๆก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ
มา
ฮะมันเอามือยื่นออกมาอุ้ยน่ารักวะน่ารักมาก
แค่เอาไว้ ให้มัน อุ้ย เบาๆลูก
ไม่ต้องกลัวครับเวลาเขาได้นี่ไงเขาจะคว้าเร็วหน่อย
อ๋อเขาจะคว้าเร็วไม่ต้องกลัวใช่เอาวางห่างๆไม่มีเล็บไม่มีเล็บมันตกเอาใหม่เอามันเก็บไปละโอเค
ไม่ต้องกลัวครับเพราะไม่มีเล็บ
ป้าอาซาฮิกาวะยอมแพ้นะบอกเลยดีไซน์ของกงเขาอะดีจริงๆ
สายกงนี่สุดยอด เฮ้ยมันจับมือเลย
มันจับมือแฮนด้วยเหรอ shake hand กันเหรอลูก
ขอทีเดียว
มาดู
โอ้เก่งมาก
ไหน high five กับลิงด้วยเหรอ ชอบให้ high five กับลิงเหรอคะ
ตัว
น่ารักจังเลยอ่ะมาชอบมากเลย
มาอยากลองให้มันไหมอ่ะ
ไม่อะค่ะ
อันนี้
จริงเหรอไม่เอาให้มันเถอะมาไม่ค่อยเก่ง
แค่ชอบมันนะ
นะ เอาไปเลี้ยงไหม อุ้ยชอบแฮมัน shake hand กับแฮเหรอ ขอ shake hand หน่อยน่ารักอะมันไวมากเลยอะป๊า
อีกอาหารหมด
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
แต่ว่ายิ่งเจอยิ่งสั่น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 ก็ยิ่งสู้ตาย
แสนสามช่อค่ะ